ทำไม
ไบร์ทไม่ talk ด้วย
อ๋อ
ไบร์ทไม่ talk ด้วย
อุ้ยตกรอบเป็นเรื่องปกติ ตกรอบเป็นเรื่องปกติ
ก็ใช่สินอกสายตาเนี่ย ปะเลิศอะ เล่นกันปะเดี๋ยวปะเดี๋ยวปะ
เป็นนางเอกเลย เป็นนางเอกเลย
นางเอก ที่สุด
เห็นง้อไหมไม่
ไม่รู้ไหมไม่ก็ไม่เห็น ง่ายปะ
ง่ายมาก
พี่ขอถ่ายกล้องของพี่นี่แหละ ไม่ได้กล้องพี่หมด ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายเดี๋ยวเป็นตรุษจีนแดงหมด
ทำไมฟันเป็นอย่างนี้ ดูสิเหมือนฟันกระต่ายเลยอะ
ไปฮะ
ให้น้องดูน้องดู รู้ว่าตัวเองถ่ายอย่างเงี้ย
เซลฟี่
ให้ไว้ดูไว้ดู ฟันกระต่าย
อย่างนี้นะ
ฟันกระต่าย
เอาหล่อๆมั่งได้ไหม อีกละ
อะไร ให้ตอนขึ้นรถไง ใส่ได้ปะ
เขาเลือก
ใช่เหรอ
รู้ เขารู้
มันนี่ไงอยู่ที่ดวงไง บางทีมันเลื่อนแล้วมันไม่เจอ
พี่ส่งไป10 กว่าอันนึกว่าตกแล้ว
มีคนที่
อ๋อ